แหมตัง
เนี่ยตัวใหญ่ๆน่ะ ไหลกว้างๆอ่ะ
เว้ย อันนี้ของคนไทยทำเหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันเหมือนอีสานดีอ่ะมันมีเก้าอี้อ่ะดูดิ
เล่นเกมผีอีสาน
อีสานแม่งเข้าจิตเข้าใจไปแล้วอ่ะเหี้ย
โอ้ทำเหี้ยอะไรวะ
เล่นกี่คน
สี่
ก็
รวมมือ
ไง
กำลังเข้าไปดู
เดี๋ยว จบเดี๋ยวกูพาไปแก้มือไม่ต้องร้องน้อง
ตามไม่ต้องกลัวนะเว้ยก็อยู่ข้างๆมึงตลอดแหละ
เฮ้ยมอมยังเนี่ยไอ้
อะไรเนี่ย มันจะจีบสาวแล้วเนี่ยมันจีบสาวแล้วเนี่ยไอ้ทางมันจีบสาวแล้วเนี่ย
我是泰国人。
เย็ดบอกชื่อไทยกัวหลื่นโคตรโง่ มึงมาเข้ามึงมาเข้าเด้อมึงมาเข้า
โตมายังเนี่ย โอ้ยดี
จบเกมนี้ไปต้มหมูกันดีกว่า เฮ้ยกูเกือบทำได้3 ครั้งไอ้เหี้ย ตัวกูเหลี่ยมไหม
ตัวมึงแม่งตัวมึงเหลี่ยมแล้วตัวใหญ่
เฮ้ยกูเป็นพี่ใหญ่เลยเนี่ยเหี้ย เชื่อว่า
เวียดนามเปล่าวะไอ้เหี้ย
มันก็ดูภาษาด้านหลังดิโอ้ยน้องเล็ก
โดยเดียมดง
ไอ้น้องเล็กโอ้
ดึงเดียมแดง
ย น้องเล็กโอ้ย ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย อะไร โอ้ยมาสักมั่งให้เยอะ มองเหี้ย
ไหนอะทางไหนอะ
วิ่งออกมาวิ่งออกมา อันนี้คือกูตัวใหญ่สุดเลยไหมเนี่ย
ออกมามันเอาจะออกทางไหนอ่ะ
แล้วกูตัวเล็กสุดเหรอ
มึงลองเทียบตัวกูตัวไอ้เมฆดิตัวใครใหญ่กว่าวะ
เอ้ยทำไมตัวมึงเหมือนเป็ดจังวะเนี่ยตัวสูง นี่คืออะไร
เสียงใครเคาะ กุญแจต้องหากุญแจเฮีย ชอปเปอร์เฮียไทม์เฮีย กูอยากอยู่มุมมองเล็กๆบ้างว่ะ
ไปไม่ได้
บางทีไอ้เฮียประตูบางประตูกูอาจเข้าไม่ได้นะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยท่าวิ่งเหี้ยไม่คนน่ารักเลยอะ
<laughs> ก็มันตัวเล็กสุดอะไอ้เฮียแล้วมึงดูกู
มึงแดกเยอะไอ้เหี้ยตะกะ
เอากุญแจกับป้าออกมาคุยกับป้า
คุยแล้วไม่เห็นได้อะไรเลย
เย็นเลย
ก็
ต้อง
มันมีออฟเจกขึ้นมาแล้วมึง
ไป ต้องไปหามิสเตอร์ตานตินเพราะฉะนั้น
เฮ้ย
เราต้องแยกกันหา
กูเผลอ เฮ้ยกูเผลอคุยกับป้าไปนึงป่ะ
เป็นกูรอ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ากูคุยไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรอะเดี๋ยวมันก็ตัดให้มึงมาเหมือนเดิมอยู่ดีอะ
เลย
เฮียกูแม่งตัวสูงเท่าล้านเลยว่ะเฮียเลย
ว่าซอยขายหมูนี่แหละมึง
5 minutes later.
<laughs> ขนลุกโดเฮีย ไอ้เฮียทามทำอ่ะเฮียทามมันทำเป็น มึงทำอะไรไอ้ตัวเล็ก
เฮ้ย นี่ไง
เอ้ย
ไม่รู้แก ตัด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ต้องโอพีเสียงเล็กไอ้เชี่ย
Anyway red comer ไอตอง the cheese wash over
โห ไอ้เหี้ยตัวมึงกองกันเป็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
ไม่กลัวยุงเข้า
อ่า
อุ้ยเหี้ยมันพามามันพาไปละมันพาไปละของกูมันพาเดิน
right
เฮ้ยไปไหนอะ
ไปละ
ทำไมอะ
เดินตามไปเดินตามไป
ตอนนี้น้องได้ของฉันได้รับการคุ้มครองแล้ว
นี่แหละ
รอด้วย
นี่แหละมิสเตอร์ตงติน
มี
โอ้ยน้องเล็กกลัวเหี้ย
รอ
มาเร็วน้องเล็ก
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไป
เฮ้ย
เข้าไป โอ้ย เหี้ย
เราก่อนคืออะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
อี
เฮ้ยกูเข้ามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
กูเข้ามาอยู่ในถังขยะเหรอ
ไม่มึงเข้ามาในนี้ต่างหาก เปิดไฟ
ไอ้เมฆอะ อ๋อ
เฮ้ยตัง
ตัวมึงเท่าเก้าอี้เองอะไร
ดูดิ
เฮียไปดูน่ากลัวไอ้เฮีย
คนเวียดนาม
อะไรก็ได้ไม่เอารูปคนจริงไอ้สัตว์ กูกลัวรูปเฮีย
คนเวียดนามแม่งทำเกมสวยว่ะ ใครโดนอะไร
ดูแปะมันกูไอ้เหี้ย
มึงทำเสียงดีๆดิเฮีย อ้าวหล่นหมดเลยสัตว์เฟเหโลเอา ใครได้กุญแจอะ อ๋อ ดูห้องไหนวะ เบาเสียงเกมแป๊บเฮียเสียงเกมหลอนหู
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยแล้วเป็นรูปกูขึ้นมาไอ้เหี้ย
ลูกกูเหมือนกันเนี่ย
เออ
เยสเฮียไทม์เอาจัด เยสเยสเคาะว่ะเคาะว่ะเออ ไปดูดไฟเฮีย เอาช็อต
อืม
เฮ้ย
กลัวเฮียอะไร
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้มันเป็นยาอ่อนดู กลัวคนผีอะควรกลัวกู
โอ้
ใช่อีบ้าเว้ย
เทพแม่งกลับ
เหี้ย เหี้ย เหี้ย
กูจะตายไอ้เหี้ย
ตังตังมึงโดนใช่ไหม
ไอ้
ตังมึงโดนใช่ไหม
กูโดนเมื่อกี้กูโดนไอ้เมฆอยู่ไหน
กูอื้อเลยไอ้เหี้ยขึ้นไปด้านบนขึ้นไปด้านบนไอ้เหี้ยขึ้นไปด้านบน
เมื่อกี้กูโดนจับสแกนโดนหมดเลยเหรอ
โดนหมดเลยดิไอ้เหี้ยกูเห็นพุ่งออกมาจากประตูตรงนั้นน่ะ
กูตดแทบแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเป็นไรอ่ะ เฮ้ยกูเป็นไรอ่ะ เฮ้ยกูเป็นไร
เราเป็นกันหมดเว้ย
กูก็เป็นเหมือนกัน
เราเป็นกันหมดจะเพิ่งตกใจไอ้โดเหี้ย
I already some steady to
กี้กูเห็นไอ้เหี้ยเมฆเดินมากูนึกว่ามันปัดเกมออกไอ้เหี้ย
เหี้ยเสือกต้มไป
แม่มึงเหี้ย ร่างปลอมกูก็จุยโร <laughs> อีกแล้วเหรอของเล่นมึงเยอะนะไอ้เหี้ย sex toy ไอ้สัตว์ เหี้ยกูทุบสี่แจ๊ไม่แตกไอ้เหี้ยไม่แตก โอ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่มึง ก็อย่าหันดิเหี้ย เออสุดยอด เอาเฮ้ย เอากู ทำไมกูไม่เกิดวะ
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝันทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียว
ฮัลโหลทำไมกูไม่เกิด ทำไมกูไม่เกิดวะ Roblox กูพัง Roblox กูพังแล้วเนี่ย
Sunshine.
กูจะไม่เห็นฉากจบเหรอ
너무너무 멋진 눈이 부셔 숨을 못 쉬겠어 떨리는 걸. 너무 부끄러워 쳐다볼 수 없어 사랑에 빠졌어 수줍은 걸. 어떻게 하다 답답하죠 떨리는 나는요 두근두근거려 밤엔 잠도 못 이루고.